สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจวิถีไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆหลังจาก ดำนาทั้งทงแล้วนะครับข้าวหอมมะลิที่เราดำไปนะครับ ก็จะไปอัปเดตข้าวนาดงนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดแหน่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
สภาพทางไปนาดงครับบรรยากาศทางไปนาดงเรา ทางนี้เพิ่นก็ เริ่มดำนากันแล้วคือกันนะครับ บรรยากาศ สภาพทางเราก็ไปลำบากแหน่จักหน่อยนะครับ ทางนี้ดำแล้วแล้ว มาฮอดแล้วครับ นาอีกหม้องหนึ่งที่เฮ็ดไว้นะครับ ทางนี้เพิ่นเอิ้นนาดงนะครับนี่ ตรงนี้สี่ไร่ครับ หญ้ากำลังสู้ครับ หญ้ากำลังสู้กับข้าวครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับแต่ฝนบ่ตก ถ้าตกลงมาก็สิไคแหน่นะครับพอมา ให้หญ้าไอ้พอมาให้ข้าวเพิ่นขึ้นได้ ก็สิขึ้นไอ้คลุมหญ้าไว้นะครับหญ้าก็สิบ่ได้หลาย แต่ว่าปีนี้ฝนก็ เพิ่นก็ว่าแล้งนะครับแปดสองหน แต่ก็เห็นฝนตกอยู่เพิ่นว่าเดือนมิถุนากรกฎาฝนจะบ่ตก แต่ว่าก็พอตกมาให้ดิน ดินเปียกๆนะครับพอดินเปียก ตกมาพอกระเทินนะครับตกมาพอแบบว่า ให้หญ้าขึ้นแข่งกับข้าวนะครับ แต่เราก็ลุ้นเอาครับ เพิ่นว่าพายุเข้าก็ อ่ะก็ต้องลุ้นเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีก หม้องหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกพื้นที่หนึ่ง ยาวลงไปพุ่นนะครับจนถึงห้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งห้วยพุ่นละ ก็คิดว่าจะได้ผลอยู่นะครับปีนี้คือมันมีน้ำมันมีฝนอยู่นะครับ ให้ถัดไปให้ที่สามนั่นน่าจะมีหญ้านะครับขึ้น แนมไป ยังมีน้ำขังอยู่นะครับนี่ ก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับนี่ มันมีน้ำขังอยู่ เพราะ อาศัยให้เขาได้จืนได้นะครับ นี่ อ่าสิได้ผลอยู่ดอกปีนี้ การลงทุนเฮ็ดนาเองปีแรกครับ หลังจากที่ขึ้นมาอยู่บ้านสามปี ไร่ติดห้วยนะครับ มีน้ำ มีห้วย ยาวอ้อมไปพู้น หญ้าก็เริ่ม หญ้าข้างห้วยเริ่มงามแล้ว เดี๋ยวมาเกี่ยวให้ควาย บ่แม่นนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่หมดนะครับ นาพ่อลุงแม่ป้านำนะครับ ที่เพิ่นไปอยู่ชลบุรีกันนะครับ ก็บ่มีคนเฮ็ด เราก็เฮ็ดให้หมดนะครับ ดีกว่าปล่อยให้มัน ให้มันรกมันร้างให้หญ้าเกิดก็บ่มีประโยชน์นะครับ เฮ็ดข้าวก็ เฮ็ดข้าวก็พอได้กินนะครับ ได้แบ่งกันกิน น้ำก็สิมาไหลลงห้วยตรงนี้นะครับ นี่ บรรยากาศข้าวนาดงเราครับ ครับ ผู้ใดที่รับชมคลิปนี้นะครับ ได้เห็นคลิปนี้ก็ฝาก อ่า กดติดตามเพจวิถีไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ อันนี้ผมเอิ้นลิงลักน้ำนะครับ ก็จะใส่ของงอไว้แบบบ่ติดกาวนะครับ เราสามารถโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ ตามระดับที่เราต้องการ ถ้าโยกลงต่ำ น้ำก็จะไหลได้แค่ อ่า แค่ปลายท่อที่เรา เรากดลงนะครับ เนี่ย ถ้าอยากได้ระดับก็วัดเอาเลยนะครับ จะได้ให้ท่วมข้าวหรือสูงกว่าข้าวจั่งซี้ก็ได้นะครับ นี่โยกขึ้นมาเลย ให้ตรง ผมนี่ให้ท่วมข้าวเลยนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ แต่ว่าคงจะบ่ตกหรอกนะครับ บายครับ ขอบคุณครับผม